กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เรามาอยู่กับครอบครัวพ่อไก่เนาะครับ
ครับ
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาเลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
มาแล้วพี่น้องบ่แม่นไปรบดิ
ครับผม
มาขายควาย เอาก่อนอื่นก็ส่งกำลังแรงใจให้ทหารไทยเด้อ
ครับผม
ผู้เพิ่นสิเพิ่นมีภารกิจเนาะ
ครับผู้เพิ่นอยู่แนวหนาเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่า
พ่อใหญ่ไก่ก็เป็นทหารเก่า
ครับผม
เบิ่งไปเบิ่งมาละขั้นเฉาคือกันเด้อพี่น้องขั้นเฉาขั้นเฉา
<laughs> ครับ
อันเป็นแต่สมัยก่อนนั่นแห่งคักแต่ว่าคันเพิ่นเอื้นก็สิไปคือเก่า
ครับผมก็
ไปซอยตีนซอยมือกัน
ก็ได้ตะแปรงฟันไว้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าขั้นเขียวกันพี่น้องได้ตะแปรงฟันไว้ อ่าเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องก็มีแต่ส่งกำลังแรงใจครับผม
ไอ แม่นให้แนวหนาเนาะ
อ่าครับผม
ผู้เพิ่นนั่นนั่นเฮากะเฮาบ่อยากไปผิดไปพลานกับผู้ใด เออแต่ว่าอย่ามาผิดกันกับเฮา
ครับ ครับผม
เออไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดคือเขาว่า
ครับ เนี่ยแหละ
เอาบวกมาใส่ไอ้คุ้ยเฮาบัดนี้เนาะ
ครับผมเอามือนี้วันที่เท่าไดพ่อ
เอา เมื่อนี้วันที่เจ็ดเด้อ
ครับผม
เมื่อนี้วันที่เจ็ด
ครับ
เจ็ดไอ้มิถุนายนสองห้าหกแปด อี พี ที่ห้าสิบแล้วครับ
ครับผม อี พี ที่ห้าสิบเนาะครับเนาะ
เอาก่อนอื่นขอบคุณ เอฟ ซี ก่อน
ครับผม
ซื้อสองได้สามแต่ว่าบ่เป็นแม่ลูก
ครับ
ตัวไปหาคุณพ่อจอยเด้อเอาไปสองตัวตัวแรกเนี่ยเพิ่นมั่น
ครับ
ตัวที่สองลูกเจ้าไม่เป็นแม่นาง
ครับผมก็คือบริลง
ครับ
YouTube เนาะตัวแม่ท้องครับผม
บ่ แม่ท้องบ่ได้ลงเพิ่นไอ้เพิ่นจองไว้กับวิดีโอคอยเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ตกลงบ่ได้เบิ่งให้
ครับผม
บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
เอาเบิ่งตัวนี้แท่น
ครับผมเอาพ่อเบิ้งกับแม่ที่หนึ่งเลยครับผม
เมื่อ เอาสองรายการแม่แรกเด้อ
ครับ
แม่นี่เป็นลูกเบิ่มพันล้านเป็นเกิดจากการผสมจริงเด้อ
ครับผม อืมเฮามีเอกสารอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ มีมีมีใบเกิดเพิ่น
อ่าพี่น้องครับตัวเพิ่นนี่เป็นลูก
โอ้ย
สาวของพ่อเบิ้มพันล้านนะพี่น้องเด้อเพิ่นเกิดจากการผสมจริงอ่าเอกสารมีครับผม
ความ ความความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสี่บวกลบ
เนี่ยสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ปาด มาเง่าแต่พี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่น
คุณพี่น้องครับความใหญ่ความยาวเพิ่นพี่น้องครับ
โอ้ย โอ้ย
เนี่ย
อันเดียวนี้เพิ่นท้องกับเพชรสยามได้สองเดือนกว่า
อืมนี่ก็คือสถานะตอนนี้คือเพิ่นท้องเนาะพ่อเนาะ
แมนแมน
เนี่ยพี่น้องเบิ่งอู้ยเบิ่งไล่นี่พี่น้องครับ
โอ้ยพุ่น งามงามพี่น้องเงา
อ่า เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วพ่อ
หนึ่งตัว
ครับผมก็คือเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึงนะพี่น้องเด้อ
ตัวแรกเป็นตัวผู้ได้พี่น้องให้เฮาเป็นรุ่นที่เป็นตัวผู้นี่เป็นตัวแม่กะอยู่กับดวงกับชิ้นเฮา
ครับ อืม ครับผมนี่ก็คือสถานะตอนนี้ก็คือเพิ่นท้องแล้ว
แมนเปิดไว้หกสิบเก้าคะแนน
อ่า ครับผมหกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นราคาเปิดเนาะพ่อเนาะ
แมน แมน
อ่านี่แหละพี่น้องครับเบิ่งเอาเลยพี่น้องครับความใหญ่ความงามของเพิ่น
โอ้ยงาม เอาเบิ่งหน้าตามามา
อ่าให้ภาพเพิ่นบรรยายเอาเลยพี่น้องครับ
เอา
เนี่ยเอาเบิ่งหน้าตาครับผมมานี่
โอ้ เอาเอาเบิ่ง
คุณนะพี่น้องครับ
โอ้ยเขาตัวขั้นซ้อนงามแต่ขั้วตัวเอางามเพิ่นงามตัวอีก
เอาพี่น้องไอ้คุณ เนี่ยพี่น้องครับงามเพิ่นงามโตคือว่าครับผมเนี่ย
เอาตาแต้มนั่น แก้มเจ้ากระจ้ำนั่น
ครับ
เอา
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องอ่องคอพี่น้องครับ
โอ้ยเบิ่งเอิกบักเข้า
เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับผมอบข้าวใหญ่ครับผมนี่จีบเล็บจีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ดีดีมาทานเลย
เนี่ยกำไรนี่มีหน้าหลังครับผมเบิ่งช่วง
เออเอาเอากลมๆเลยนะโอ้ย
พี่น้องครับ ที่สำคัญหน้าตาเนาะพ่อเนาะ
สวยสวยสวยพี่น้อง
อ่า เพิ่นเป็นควายที่ผิวเรียบพี่น้องครับขนเรียบขนมันดีพี่น้องครับ
เขาตกขั้นซ้อน ลูกเบิ่มพันล้านเกิดจากการผสมจริงนะพี่น้องเด้อ
อืม ครับผมเนี่ยเบิ่งพี่น้องคุณนะโอ้ยพอยืนทางหน้าเพิ่นจังน้อยนะครับบัดนี้
ได้วาดได้ส่งเอา
พี่น้องครับเบิ่งเอาคุณนะพี่น้องครับ
ไป
ว้าวเถอะพี่น้องเอ้ยเอาพ่อเบิ้งช่วงท้ายเพื่อนนะครับวันนี้เอา
มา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 ละมามามาละมา
เนี่ยพี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
ให้เพิ่นเบิ่ง แมนซื้อหนึ่งได้สอง
อ่าตอนนี้ก็คือเป็นราคาปัจจุบันเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่านี่แหละพี่น้องครับบ่ถือบ่แพงให้พี่น้องเบิ้งเอา
ปวด ปึ๊บปึ๊บ
อ่าพี่น้องเบิ้งเอาครับผมนี่
ปวดเงาได้เงาได้ข่าวดีพี่น้องพุ่น
ความใหญ่พี่น้องครับ
โอ้
เนี่ยโอ้ยยาวพี่น้อง
ซื้อไปเป็นแม่บอกเลยพี่น้องนี่
ครับเพิ่นเป็นควายที่เบิ้งง่ายเนาะพ่อเนาะ
เบิ่งไงเบิ่งไงขนเรียบขนเนียนดี
อ่าเพิ่นเป็นควายที่เบิ้งง่ายพี่น้องครับเบิ้งนี่
อืมโหแล้วก็ บ่สาดบ่
คุณ พี่น้องครับคุณ เอาพ่อทวนนี่เลยพ่อบัดนี้เอานี่คือนี่แหละครับ
เอา คุ้ยคุ้ยโคมนี่นะโอ้ยคุ้ยตัวนี้นั่น
ครับผม
ไอ้ ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสี่บวกลบเด้อ
ครับ
สถานะเดี๋ยวนี้เพิ่นท้องกันกับเพชรสยามแล้วดิพี่น้อง
ครับผม
ไอ้ได้สองเดือนกว่าๆสิเข้าสามแล้วเด้อ
ครับ
เปิดคะแนนไว้หกสิบเก้าคะแนน
ครับผมหกหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ราคานี่ก็บ่แม่นราคาที่แท้จริงดอกมูเจ้าก็ต่อข่อยคือเก่า
อ่า ครับผม
<laughs>
นี่ก็เป็นราคาเขาเปิดไว้แล้วพอเนาะ
แม่นราคาที่แท้จริง
อ่า ถ้าได้ซ้ำถ้าได้ซ้ำมองว่านี่ก็ดีพี่น้องครับ
แห้งดี
อ่า
เออ
<laughs> นี่แหละพี่น้อง
อันนี้ ถือบ่แพงก็อยู่กับพี่น้องแล้วราคาสุดท้ายก็อยู่กับหมู่เจ้าเด้อ
ครับผมก็คือลูกที่สองในท้องนี่เพิ่นก็ยังสิใหญ่ไปอีกหลายเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ แม่นเอา
อ่าซัวเพิ่นเต็มใหญ่นี่ก็สิประมาณร้อยเกือบร้อยห้าสิบอยู่ดอกพี่น้องครับ
ท่านนี่เบิดความใหญ่ดอกเว้ย แม่นแม่นแม่น
อ่าขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงของพี่น้องเด้อ
อยู่กับบริหารจัดการหมู่เจ้า
อุ้ย เอาพ่อย่างมึงจักรอบนะครับมือเดี๋ยวพี่น้องครับของสวยๆงามๆพี่น้อง
เอา เอาเดี๋ยว ว่าบ่จับบ่บายเอาข้อเจ้าไปใส่เลยโคตรอยู่นี่ข้อ
ป้าโถคุณ พี่น้องครับผู้ใดที่กำลังมองหานี่แหละ
ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดแปดเดือนนี่โอ้ยอ่างอ่างพุ่นเบิ่งท้ายกับเก่งนี่พี่น้องพุ่น
อืม เนี่ย คุณ คุณนะพี่น้องครับเบิ้งหางพี่น้องครับ
หางก็เป็นพวงเป็นพวง
ถ่ายหาง
เอา
ครับผม
งามเพื่อนงามตัว
เอางามเพิ่นงามโตพี่น้อง
เอา ไปเบิ่งแม่ลูกเข้าบัดนี้เนาะเอาไป
ครับผมเอาเบิ้งกับชุดที่สองเลยพี่น้องครับ
ครับ
เอาครับผมมาพบกับชุดที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อชุดที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อเป็นแม่ลูกควายแม่ลูก
ครับผม
ความสูงของแม่เพิ่นร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นได้ลูกสาวลูกช้างอุดรได้สองเดือน
อืมเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกสาวของพ่อช้างอุดร
แมน
อ่าได้สองเดือนครับผมเนี่ย
ควายตัวนี้ ครับ ควายตัวนี้อันไอเป็นสายอุทัยล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเอากินนายเพิ่นเบิ่งละ
อืม ครับโต แม่เพิ่นนี่เป็นสายอุทัยเนาะพ่อเนาะ
แมนอุ้ยกินน้ำพี่น้อง
เนี่ยแหละพี่น้องครับเอาพ่อดึงเพิ่นมาพี่จังน้อยก็ได้พ่อเออ
มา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 เออ
ครับตัวแม่เพิ่นนี่เป็นเป็นอุทัยลอยเนาะพ่อเนาะ
ยับมายับมา แมนแมน
นี่แหละพี่น้องครับเป็นลูกตัวที่ใดของเพิ่นนี่พ่อ
อันนี้ลูกแรกเนี่ย
โอ้เป็นลูกตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกที่สองให้มูเจ้าไปซัดไปเสื่องเอา
นี่แหละพี่น้องครับ
ไปผสมเอา
เขาถึงว่าควายอุทัยเพิ่นสิให้เรื่องโครงสร้างเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าโครงสร้างวงเขาพี่น้องครับวงเขาที่สวยพี่น้องครับเนี่ย
แมน อืม
คุณนะพี่น้องครับโครงสร้างแข้งขากระดูกไงพี่น้อง
บังโลด ลูกสาวลูกสาวไอ้สร้างอุดรได้สองเดือน
เนี่ย อืม ครับผมนี่เอาเบิ่งกับตัวลูกเพิ่นพี่น้องครับนี่เป็นลูกสาว
เจ้าของเก่าเพิ่นว่า มันขึ้นแล้วเด้อพ่อใหญ่ไก่ว่าซั่นให้หมู่เจ้าไปสังเกตแล้วเด้อว่าซั่นให้แล้วแต่พี่น้อง
อืมครับผมนี่แม่เพิ่นนี่ก็คือบ่ทันได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
บ่
เนี่ยพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นพี่น้องครับอันนี้เพิ่งเอาพี่น้องครับสีนี่เหลืองเลยพี่น้องเด้อ
อืม อืม เดี๋ยวหุย
เหลืองพี่น้อง
เปิดไว้ห้าสิบห้าคะแนนเด้อ
อืม
สมข่อยหายากคักดูแม่ลูกนี่
ครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
อืม แมนห้าหมื่นห้าพันบาทเอา
อ่า ราคาเปิดพี่น้องครับ
ผู้ใดคนก็สั่งไว้อยู่ก็ตามทยอยไป หาลังคนกับวิดีโอข้อก็เอาเลยก็มี
ครับ ครับผมนี่เพิ่นเป็นควายที่โค้งสร้างพี่น้องครับ
เออ ได้โครงสร้างโอเคเลยกล้วย
อ่าเทิงลูกเพิ่นกินนมเด้อพี่น้องเด้ออ่าลูกเพิ่นก็กินนมแน่ครับผม
แมน อืมพุ่นลูกเพิ่น
เนี่ยเบิ่งลูกพี่น้องครับ เอาเบิ่งกับหน้าตาเพิ่นเลยครับผม
เออ เบิ่งพุ่น
เนี่ย
ตาแต้มน่ะ
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำน่ะเห็นบ่
ครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งอ่องข้อพี่น้องครับผมนะบุ้ยพี่น้องครับโอบกพร้าวครับผม
พุ่น อืม
แข้งขากีบเล็บนี่ดีเนาะพ่อเนาะ
ควายเพิ่นหลายตัวเด้อพี่น้องน้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ถึงเฮาก็ไปใส่หวานใส่หญ้าควายตัวนี้ข้อยก็รับประกันการกินหญ้าเลยนี่
อ่า พี่น้องครับ อืม ครับผม
เออ
นี่ก็คือเฮานำออกมาจากฟาร์มใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อ่าแต่ก็บ่อยากเอ่ยชื่อฟาร์มเพิ่นดอกพี่น้องครับก็คือเพิ่นเลี้ยงควายหลายโตพี่น้อง
อืม พวกใหญ่ๆเพิ่น
อ่าควายห้าสิบกว่าโตพี่น้องครับเพิ่นเลี้ยงบ่ไหว
น้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ถึงบ่ยังไง
อ่า นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็เลยต้องจำเป็นต้องปล่อยออกมาเนาะ
แม่น
อ่าเพิ่นก็เลยเอิ้นเฮาไปซื้อเอาพี่น้องครับ
ทั้ง ทั้งเพิ่น เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นได้โครงสร้างอยู่เฮาก็ไปใส่หวานใส่หญ้า
อืม
เพราะว่าน้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ถึงลูกเพิ่นเพิ่งดูดนมนำ
ครับนี่แหละพี่น้องครับ
เออ บ่แม่นจ้อยโลกจ้อยขี้ไหล
<laughs> นี่แหละครับผมนี่ก็คือจอยจากการเพิ่นเลี้ยงบ่ถึง
อืมแม่นแม่น
อ่ามันหลายโตก็คือดูแลบ่ถึงพี่น้องครับ
โอ้เด้พี่น้องฝากผู้เฒ่าเลี้ยง
พี่น้องเอ้ย
ฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงไว้นี่บ่ผิดหวัง
ครับควาย
กล้วยกล้วยเนี่ยมันต้องฮู้ฮู้เชียงเชียง
อืมเอาปล่อยเพิ่นกินหญ้าเลยก็ได้พ่อเออเนี่ยพี่น้องครับเบิ่ง
อืม เอา
พี่น้องผู้ใดที่กำลังมองหานี่หญ้าช่วงนี้กำลังหลายพี่น้องครับ เนี่ยเอาไปเลี้ยงไว้พี่น้องครับเลี้ยงไว้เป็นแม่ลูกก็ได้แม่ท้องก็ได้เออพี่น้องไปเลี้ยงไว้
อืม แก้วยาให้กินรอบนึงหน่อยดินี่ยังกินได้อีกด้วยเนี่ย กล้วยตกน้ำเลี้ยงคือเขาเจ้าว่า
<laughs> นี่ก็คือ ครับ
ซื้อกล้วยจ้อยไปเลี้ยงมันอ้วนแล้วได้กำไรดิ
อืมครับผม
อ่าขันซื้อกล้วยอ้วนเดี๋ยวไปจ้อยมันขาดทุน
อ่านี่แหละพี่น้องครับเขาถึงว่าเนาะพอเนาะ
อ่า
อ่าซื้อตัวจ้อยไปพี่น้องเอาไปเลี้ยงเพื่อว่ามันอ้วนนะพี่น้องเด้ออ้วนมากนี่มันสิมีกำไร
แมน แต่ว่า
อ่า
แต่ว่าใจไปเอาจ้อยจ้อยขี่โรคเด้อจ้อยบ่กินยาน่ะ
<laughs> ครับผมถ้าจ้อยนี่จ้อยกับจ้อยอีกแบบนึงนะพี่น้องเด้อสังเกตนี่ครับผมนี่ถ้าแม่นเอามาหญ้าหลายๆจังสิบ่กินนี่ก็ผิดปกติเด้อพี่น้อง
<laughs> ไปไปล่ะไปพุ่นยังหุยอยู่นี่เห็นบ่พุ่นพุ่น
เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องครับเบิ่งลูกสาวพี่น้องครับ
อืมลูกสาวสร้างอุดรเฮา
เนี่ย ครับ
พุ่น
คุณนะ แม่นี่โค้งบักใหญ่เลยพี่น้องครับโค้งสางใหญ่แห้งครับ
อืม ใหญ่น้ำคามันดอกพี่น้องเอ้ยคุ้ยก็ได้เริ่มหายากแล้วคุ้ย
เนี่ย
คุ้ยเอาเป็นตาเลี้ยง
ครับผมเอาพ่อจูงออกไปพุ่นเลยครับ
มามามาล่ะมาพี่พี่ปิดคลิปแบบนี้ไหม
จูงออกไปแล้วตั้งหน้ามาทางพี่ครับบัดนี้เออตั้งหน้ามาทางพี่ครับ
ฮะเอา
เนี่ย
เอาคุ้ย
ทวนพี่น้องเมื่ออีกจักรอบครับบัดนี้
คุ้ยแม่ลูกคุ้ยแม่นี่ความสูงบนร้อยสี่สิบห้าบวกลบเด้อ
ครับผม
สี่สิบห้าบวกลบไปเพิ่นเป็นแม่ลูกลูกแม่นั่น
ครับ ครับผม
ลูกสร้างอุดรมีใบเด้อ
ครับ
เพิ่นเป็นสายอุทัยเฮานี่ละ
ครับผม
เปิดคะแนนไว้ห้าสิบห้าเนาะ
ครับผมห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นมักกับต่อรองกันได้ราคาอยู่กับหมู่เจ้าเด้อ
กับแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆจังซี่เริ่มอยากหายากเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เอา
อ่านี่แหละพี่น้องครับ
เอาของฉันละ
ครับผมก็ไอ
เอา
ของแถมเขาก็ยังคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
กระดิ่งดังติ้งดิ้งดิ้งนั่นหมูข่อยสร้างทำเน็ตเด้อนี่
ครับผม เนี่ย
อยู่น้ำท้องตลาดบ่มีขายแต่ว่าแถมให้สู้โต
ครับนี่ก็คือกระดิ่งเชือกเข้านี่เขาแถมให้ไหมแล้วก็เชือกที่จุงเนี่ยก็เอาไม้ให้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ แมน
อ่าเป็นแถมไปพี่น้องให้ได้ความงามไปครับผม
คอกใดค่ายใดถือเคล็ดถือหยังหมูข่อยบ่ถือเด้อ
ครับผม
อ่าแถมให้สู้โต
ครับ
ขันบ่มีเนี่ยบ่แม่นคอกกล้วยพญายไก่เด้อ
อ่า ครับมักวินนี่ก็ต้องสีขาวนะพ่อเนาะ
แม่นบักวินต้องสีขาวออกจากคอก
อ่ามักวินนี่ก็ต้องเป็นสีขาวครับผม
กับบักวินกระดูกหางเทียก็มีบักวินกระดูกน้ำ
ครับผม
เอาเอาซะละ
เอาพ่อฝากนะครับปะเนี่ยเอา
เอาติดตามช่องใบบุญชาแนลในช่อง YouTube เด้อ
ครับผม
อยู่ในเพจ Facebook กับใบบุญใบหยกฟาร์ม
ครับ
ขอบคุณหลายๆกับอีพอจอยเด้ออำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ครับ
ซื้อสองได้สามไป
ครับผม
กระซ้ำว่าเป็นแม่ลูก มาคอกจากคนละคอกละหลักจังใดยังยางน้ำก้นกันบ่สาดบ่ส้นกัน แต่ว่าดีใจครับพ่อใหญ่จอยครับอยู่
ครับผม นี่ก็คือ เอฟ ซี เพิ่นสั่งไว้เนาะพ่อเนาะ
สั่งไว้เพิ่นสั่งไว้
อ่าบางเทื่อเฮาก็ได้มาแต่ว่าก็เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องครับอ่าอาจสิบ่ได้ลง
แม่น
YouTube เด้อ
แม่น
อ่านี่แหละครับผม
เพิ่นมักเพิ่นก็บอกไปส่งเลย
ครับ
เอาเอาสั่นละพี่น้องขอบคุณหลายๆ
ครับผม
เอาเป็นกำลังแรงใจให้ทหารไทยทุกคนพ่อใหญ่ไก่กับเลือดทหารเต็มร้อยคือกันละเด้อ
ครับผม ครับผม
ขันเพิ่นเอื้อนมากก็สิไปอยู่คือเก่า
ครับผมพร้อมเสมอเนาะครับเนาะ
เออขันมัน แม่นพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ
พี่น้อง เอา
เอา
แต่จังใดก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
ที่ให้การตอบรับมา
ครับ
ครับผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ